หน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จากส่วนกลางส่วนภูมิภาคและอาสาสมัครไปเยี่ยมนักเรียนทุนพระราชทานในพื้นที่อำเภอต่างๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่นายจตุพรแซ่จ้องนางสาวธัญรัตน์ภักดีและนางสาวสิริมาตนาวศรีนักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่สองนายพิสุทธิพงศ์วโรรสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเด็กหญิงทิพานันจันมณีนักเรียนชั้นอนุบาลสองนางสาวทิพวรรณจันมีนักศึกษาชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่หนึ่งและนายบุญฤทธิ์ทองแซมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เพื่อติดตามผลการเรียนรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานเนื่องจากบิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากภัยพิบัติต่างๆและนักเรียนมีความพากเพียรวิริยะอุตสาหะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนโดยมีผลการเรียนในเกณฑ์ดีรวมถึงนักศึกษาที่ศึกษาในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกเพื่อสร้างโอกาสในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นสามารถประกอบอาชีพสุจริตในอนาคตและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ